สวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้ากับพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ค่ะ อย่าเสียเวลาวาดอนาคตในฝัน เห็นคำนี้แล้วหลายคนอาจจะแปลกใจนะคะ หลายคนอาจจะตกใจด้วยว่าเอ๊ะ วาดอนาคตไม่ได้แล้วหรือ ไม่ใช่ค่ะ สิ่งที่พี่หมูกำลังจะสื่อใน topic ของคลิปนี้คือ อย่าเสียเวลาวาดอนาคตในความฝันของคุณค่ะ หลายคนวาดในทางที่ดี คือฝันไปถึงเรื่องว่าอนาคตฉันจะเป็นคนมั่งคั่ง ฉันจะร่ำรวย ฉันจะสำเร็จ แล้วก็นั่งวาดไปเรื่อยค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องดีนะคะ ถ้าคุณวาดอนาคตในฝันเรื่องดี ยังมีอีกค่ะ แต่หลายคนเป็นแบบนี้ หลายคนไม่ได้วาดเรื่องราวดีๆเลย หลายคนนั่งกังวลว่า เอ๊ะ ที่ฉันคิดมันจะเป็นได้ไหม เอ๊ะ ที่ฉันคิดมันจะสำเร็จไหม เอ๊ะ ที่ฉันคิดมันจะร่ำรวยจริงไหม แล้วก็เอ๊ะ เอ๊ะ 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 อยู่นั่นค่ะ วันนี้มาฟังกันว่า ถ้าคุณต้องการเป็นคนสำเร็จจริงๆ ถ้าคุณฝันถึงความมั่งคั่ง ความร่ำรวยจริงๆ อย่าค่ะ อย่านั่งกังวลกับอนาคต อย่าเสียเวลาวาดฝันในอนาคต แต่ที่สำคัญที่สุด เพราะอนาคตนั้นจะมาถึงคุณจริงหรือไม่ตอบไม่ได้ค่ะ พรุ่งนี้มีอยู่จริงหรือไม่ พี่จะย้ำบ่อยๆนะคะว่า พรุ่งนี้อาจจะไม่มีอยู่จริง ทำไมพี่หมูถึงพูดแบบนั้น ทำไมพี่ถึงพูดคำนี้ออกมา สิ่งที่มันเป็นอยู่จริงคือวันนี้ เดี๋ยวนี้ และตอนนี้ต่างหาก เพราะตอนนี้ขณะที่คุณกำลังฟังคลิปนี้ของพี่ ขณะที่คุณกำลังฟัง YouTube ช่องพี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ตอนนี้ มันคืออนาคตของเมื่อวานนี้ถูกไหมคะ มันคืออนาคตของ1ชั่วโมงที่ผ่านมา ตอนนี้คืออนาคตของเมื่อวานที่มันผ่านมาค่ะ คุณแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพอแล้ว คุณไม่สามารถรู้ได้เลยว่า อนาคตที่คุณวาดไว้จะมาถึงจริงไหม ถ้าคุณลุกขึ้นจากการนั่งฟังตอนนี้ แล้วเกิดหน้ามืด เวียนศีรษะ เป็นลม ล้มพับไป แล้วเสียชีวิต ก็แสดงว่าอนาคตคุณมาไม่ถึงถูกต้องไหมคะ วันนี้ถ้าคุณอยากจะให้ทุกอย่างดี คุณทำณตอนนี้ให้ดีที่สุดค่ะ แล้วคุณก็เดาว่า คาดการไปว่า ฝันไปก็ได้ว่า อนาคตมันจะดี แต่ถ้าคุณทำวันนี้ไม่ใช่ดีที่สุด คุณคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ คุณค่อยตัดสินใจเรื่องราวต่างๆ พรุ่งนี้ คุณค่อยเริ่มต้นพรุ่งนี้ คุณค่อยตัดสินใจทำมันพรุ่งนี้ นั่นคือคุณเดาไปว่า คุณคาดการไปว่า แล้วชีวิตคุณ คุณจะนั่งรอการเดา คุณจะนั่งรอการคาดการณ์ คุณจะนั่งรอสิ่งที่ยังมาไม่ถึงหรือคะ อย่าเสียเวลาวาดอนาคตในฝันให้มากมายค่ะ แต่สิ่งที่คุณควรทำมันมากที่สุดคือ เมื่อคุณฝัน คุณแปลความฝันของคุณมาเป็นเป้าหมาย เมื่อมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่พอนะคะ บางคนบอกว่าฉันมีเป้าหมาย ฉันมีเป้าหมาย ฉันมีเป้าหมาย ปีใหม่ปุ๊บก็วางแผนทำเป้าหมายอะไรให้เรียบร้อยเลย แต่ไม่ลงมือทำ รอก่อน รอให้พร้อมก่อน รอให้สะดวกก่อน รอให้ฉันทำอะไรได้ดีกว่านี้ก่อน แล้วฉันค่อยเริ่ม รอให้ฉันสมบูรณ์แบบก่อน แล้วค่อยเริ่ม หลายคนเป็นแบบนี้ คุณจะมีอนาคตที่คุณฝันที่คุณคาดการได้ ก็ต่อเมื่อคุณเอาอนาคตที่คุณฝันไว้ มาสร้างเป็นเป้าหมาย มาวางแผน แล้วคุณทำมันตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวนี้เท่านั้น ถ้าคุณทำมันตอนนี้และเดี๋ยวนี้เท่านั้น ก็แสดงว่าคุณทำปัจจุบันตอนนี้แหละ ให้ดีที่สุดเสมอ ทำสิ่งที่คุณกำลังนั่งตอนนี้กำลังฟังตอนนี้ แล้วลงมือทำตอนนี้เลยค่ะ เพราะตอนนี้คืออนาคตของอีก1 ชั่วโมงข้างหน้า เพราะตอนนี้คืออนาคตของอีกวันหนึ่งข้างหน้า เพราะตอนนี้คืออนาคตของอีก1 ปีข้างหน้า ต้องตอนนี้ค่ะทำวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีเท่านั้น ถ้าวันนี้คุณกำลังทำสิ่งเหล่านั้น พี่หมูชื่นชมคุณค่ะ คุณเดาว่าอนาคตคุณต้องดีแน่ๆ แต่ถ้าวันนี้คุณกลับกันล่ะ คุณกำลังนั่งกังวลว่า เอ๊ะ ฉันจะดีจริงไหมในปีหน้า เอ๊ะ ฉันจะเป็นแบบไหนในปีหน้า เอ๊ะ ฉันจะทำมันสำเร็จได้จริงไหม เอ๊ะ ฉันจะเป็นคนเก่งจริงไหม เอ๊ะ ฉันจะร่ำรวยจริงไหม เอ๊ะ ฉันจะเป็นแบบนั้นจริงไหม แบบนี้จริงไหม แล้วคุณเอาที่คุณเอ๊ะ เสียงเล็กๆในหัวคุณมากังวลว่ามันจะเป็นได้จริงไหม แผนฉันจะใหญ่เกินไปไหม เป้าหมายของฉันจะใหญ่เกินไปไหม คนจะขำเป้าหมายของฉันไหม คนจะหัวเราะไหม ถ้าฉันอยากจะสำเร็จในออนไลน์ ถ้าวันนี้ใครเป็นแบบนั้นค่ะ ต้องบอกจริงๆว่าอย่าเสียเวลาวาดอะไรแบบนั้นในหัวของคุณเลย คุณทำวันนี้เถอะ คุณก็แค่ทำวันนี้ค่ะ คุณก็แค่ทำวันนี้ ทุกความสำเร็จทุกมหาเศรษฐี ทุกๆคนที่ร่ำรวยค่ะ ไม่มีใครเห็นอนาคตจริงๆ ไม่มีใครจับต้องอนาคตได้จริงๆสักคนค่ะ แต่เขาเหล่านั้นที่เขาสำเร็จในวันนี้ ที่เขามั่งคั่งในวันนี้ ที่เขาร่ำรวยในวันนี้ เพราะสิ่งที่เขาทำมากกว่าการวาดแผนงานในอนาคต คือเขาลงมือทำวันนี้จริงๆค่ะ เขาลงมือทำวันนี้ให้สำเร็จ ถ้าปัจจุบันมันโอเค ถ้าปัจจุบันมันสำเร็จ ถ้าปัจจุบันมันเป็นไปได้ คุณก็ฝันได้เลยค่ะว่า อนาคตคุณเป็นไปได้ คุณก็แค่เดาว่า ถ้าฉันทำวันนี้ดีที่สุดแล้ว คุณก็แค่เดาว่าอนาคตมันต้องดีสิ เพราะวันนี้คืออนาคตค่ะ เพราะวันนี้ต่างหากคืออนาคต พี่หมูอยากให้ทุกคนค่ะทำวันนี้ลงมือทำมันจริงๆ I trust myself ฉันเชื่อมั่นในตัวเองจริงๆวันนี้ ฉันเชื่อมั่น ฉันเป็นคนสำเร็จ ฉันทำสำเร็จได้ ฉันเชื่อมั่น เชื่อมั่นวันนี้และลงมือทำวันนี้ค่ะ เชื่อมั่นในวิธีคิดของคุณ เชื่อมั่นในกระบวนการของคุณ แล้วคุณจะสำเร็จ ไม่ต้องรออนาคตมาถึง แต่วันนี้ต่างหากที่มันเป็นตัวทำนายอนาคตของคุณค่ะ ไม่ต้องให้หมอดูที่ไหนมาทำนายอนาคตคุณค่ะ อนาคตอยู่ในมือคุณ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ อนาคตอยู่ในความคิด อยู่ในการตัดสินใจ และอยู่ในการลงมือทำของคุณวันนี้เท่านั้น คุณคนเดียวเท่านั้นที่จะทำนายอนาคตของคุณได้ ถ้าคุณยอมให้ตัวคุณเองตัดสินใจที่จะสร้างอนาคตของคุณขึ้นมาด้วยตัวคุณเองวันนี้ เป็นเรื่องธรรมดามากๆ ที่คนเราจะกังวลกับอนาคต เราไม่สามารถขจัดความกังวลได้ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น เราไม่สามารถรู้ด้วยซ้ำไปว่าเดือนหน้าจะยังมีเราอยู่จริงไหม คุณจะกลายเป็นคนโชคไม่ดีทันทีค่ะ ถ้าคุณนั่งกังวลอยู่กับความอยากรู้ ความอยากเห็นว่าสรุปฉันจะเป็นได้ไหม ฉันจะทำจริงได้ไหม ฉันจะสำเร็จได้ไหม สิ่งนั้นจะเป็นอย่างไร สิ่งนี้จะเป็นอย่างไร อนาคตฉันจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณเป็นแบบนั้น เชื่อพี่ค่ะว่าคุณไม่มีวันสำเร็จ สิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จได้คือ ตัดสินใจวันนี้ว่าฉันจะสร้างอนาคตของฉันในวันนี้ ณ ตอนนี้ และเดี๋ยวนี้เท่านั้นค่ะ คุณจะเป็นผู้กำหนดอนาคตของคุณเองทันทีถ้าคุณเป็นคนแบบนั้น เตือนตัวเองไว้เสมอว่า วันนี้ที่คุณกำลังนั่ง มันก็คืออนาคตของ1ชั่วโมงที่แล้วถูกไหมคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ ก็แสดงว่าคุณกำลังทำสิ่งที่อนาคตคุณจะได้ ทำตัวเองให้ชัดเจน แล้วเข้าใจความหมายของคำว่า วาดฝันในอนาคต ด้วยการทำปัจจุบันให้มันโอเคทุกเรื่อง แล้วคุณก็จะเดาได้เลยค่ะว่า ถ้าปัจจุบันมันโอเค อนาคตของคุณต้องโอเคยิ่งกว่าค่ะ พี่หมูมีคอร์สการตลาดออนไลน์เรียนฟรี และศาสตร์ความสำเร็จนะคะ ใครสนใจทักมาได้เลยค่ะ